Skinny Fat เป็นปัญหาที่หลายคนกำลังเจอกันอยู่ ภายนอกคุณอาจจะดูดี แต่ภายใต้เสื้อผ้าคุณอาจจะซ่อนพุงยื่นๆไว้ ผมก็ไม่ได้จะมาว่าคุณหรอกนะ แล้วผมก็รู้ว่าคุณกำลังศึกษาแล้วก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น คุณอาจจะมองเรื่องของการกินอาหาร เพราะคุณรู้ใช่ไหมล่ะว่า Skinny Fat มันคืออาการของคนนมห้อยพุงยื่น เป็นคนที่มีไขมันสะสมสูง หมายความว่าเราต้องลดไขมันถูกไหม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณพลาดไปแล้วผมจะบอกคุณในคลิปวิดีโอนี้คือเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ คุณจำเป็นต้องสร้างกล้ามเนื้อเพื่อแก้ปัญหา Skinny Fat แบบถาวร ถ้าใครไม่เคยดูช่องผม ผมชื่อโทนี่นะ ตอนเริ่มต้นผมอาจจะพูดเหมือนมั่นหน้ามั่นใจมาก แต่จริงๆแล้วผมเคยเป็นคนแบบหุ่น Skinny Fat มาก่อน และทุกวันนี้ผมสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้แบบถาวร ผมอยากให้คุณตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบ แล้วก็นำความรู้ที่ได้จากคลิปวิดีโอนี้ไปปรับใช้กับการแก้ปัญหาของตัวเอง ย้อนกลับไปตอนผมเป็นหุ่น Skinny Fat ผมรู้ว่าผมต้องพัฒนา ต้องเปลี่ยนแปลงหุ่นของตัวเอง แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีความรู้มากพอว่าผมต้องเริ่มจากไหนอะไรยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมได้รู้เลยคือ ผมควรจะสร้างกล้ามเนื้อไม่ว่าจากวิธีไหนก็ตาม เพราะผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่หุ่นเหมือนนักกีฬาเลย เราน้ำหนักเท่ากัน ส่วนสูงใกล้เคียงกันมากๆ แต่หุ่นเพื่อนเขาดูดีกว่าเราเยอะมาก ในตอนแรกผมคิดว่าผมจำเป็นต้องลดน้ำหนัก ผมไม่ได้สนใจเรื่องของการยกเวท ผมมองแค่ว่าผมต้องไปวิ่งไป cardio เพราะนั่นคือความรู้ที่ผมมี แต่พอผมได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาหุ่นเท่ากับเรา เขาน้ำหนักเท่าเรา ส่วนสูงเท่าเรา แต่ที่เขาดูฟิตกว่าเรา มันเป็นตัวแปรอะไรที่มีผลเรื่องนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมได้รู้คือผมต้องมีกล้าม นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางฟิตเนสของผม ผมเลยไปเริ่มทำการ bodyweight และเข้ายิมมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยเข้ายิม สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณคือ คุณต้องไปเข้ายิมเดี๋ยวนี้ คุณไม่ต้องสนใจเรื่องอาหาร คุณไม่ต้องสนใจเรื่อง cardio คุณแค่ต้องยกเวทให้เร็วที่สุด ผมมองว่าปัญหาหลักๆของคนที่เป็น skinny fat และไม่สามารถแก้ไขมันได้เลยคือ 1. คุณมองว่า skinny fat มันคือเรื่องของไขมันถูกไหม คุณมีไขมันสะสมในหน้าท้องเยอะ มันหมายความว่าคุณก็ต้องไป burn ไขมันออก แล้วด้วย common sense หรือความรู้พื้นฐานที่เรามีทั่วไปเรื่อง general in fitness เราจะคิดว่าเราจำเป็นต้องไป cardio หรือถ้าเกิดคนที่มีความรู้มากหน่อยก็รู้เรื่องของ calorie deficit คือเราก็ต้องกินแคลอรี่ให้น้อยกว่าที่เราใช้เพื่อที่จะลดไขมันถูกไหม แต่สิ่งที่คุณมองข้ามคือการยกเวทที่มันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งมันมีความสำคัญมากๆต่อการแก้ปัญหานี้ 2. คุณไม่รู้ว่าการสร้างกล้ามมันจะช่วยให้คุณหุ่นดูดีขึ้นมากกว่าที่คุณคิด คุณอาจจะมีไอดอลหรือคนที่คุณชอบ คุณอาจจะมีหุ่นที่คุณอยากจะเป็นแบบนั้น คุณอาจจะมองว่าหุ่นนั้นเป็นหุ่นที่ดูผอมเพรียว ดูเป็นหุ่นแบบ aesthetic ดู lean ดูสวยงาม เขาไม่ได้ดูมีกล้าม แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีกล้ามนะ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนที่คุณชอบว่าหุ่นเขาดีอย่างงู้นอย่างนี้เขามีกล้ามกันหมด และต่อให้เขาดูตัวไม่ใหญ่มากเหมือนนักกล้าม ในภาพความจำของคุณอะแต่จริงๆแล้วกล้ามที่เขามีก็เยอะมากกว่าคุณไม่รู้กี่เท่า พอคุณรู้2สิ่งนี้ ทำให้คุณสามารถรับรู้ได้แล้วว่าคุณควรไปยกเวทให้ไวที่สุด เพราะการที่คุณจะยกเวทเพื่อให้มีกล้ามขึ้นในแต่ละกิโลมันยากมาก มันใช้ effort ที่เยอะมากๆ ผมมองว่ามันยากกว่าการไป cardio หรือไปการออกกำลังกายนะ เพราะว่าเวลาเราไปวิ่งไป cardio เราได้ผลของมันทันที สมมุติเราวิ่งในวันนั้นเรา burn แคลอรี่ไป500แคลอรี่จากการวิ่ง1กิโล เอ้ย1ชั่วโมง1กิ <laughs> โลก็น้อยเกิน สมมุติเราวิ่ง1วันประมาณชั่วโมงหนึ่งเรา burn ไป500แคลอรี่ เรารับรู้ถึงความเหนื่อย เราสามารถรับรู้ได้ในวันถัดไปเลยว่าน้ำหนักเราลดลง เพราะการติดลบของ calorie deficit มันเกิดขึ้นทันทีและเยอะมากๆ เพราะการ cardio มันเป็นการ burn พลังงานที่ใช้ต่อวันไปแบบทันทีแบบเฉพาะเจาะจงมากที่สุด มันต่างจากการ weight training เรา weight training ในวันนี้ เราไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเลขเรื่องของน้ำหนักหรือไขมันที่หายไปเลยในวันนั้น แต่มันจะเป็นเหมือนทรัพย์สินที่เราค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ เหมือนคุณลงทุนในหุ้น คุณลงทุนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพื่อให้มัน stack กันไปเรื่อยๆ คูณ leverage เด้งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ และในตอนปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีขึ้นไป คุณจะได้ผลตอบแทนจากมันมากที่สุด กล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแก้หุ่น Skinny Fat แบบถาวร ต่อให้ตอนนี้คุณจะไปส่องกระจก คุณเห็นพุงยื่นๆของตัวเอง คุณคิดว่าคุณมี body fat สัก 25% แต่ให้คุณลองจินตนาการว่าถ้าคุณไปยกเวทมาสัก 1 ปี 2 ปี แล้วคุณมีกล้ามเนื้อเพิ่มในตัวสัก 10 กิโล หุ่นที่คุณมองเห็นในตอนนี้ ต่อให้มันจะดูเหมือนมันเป็น Skinny Fat ใช่ไหม แต่ถ้าคุณมีกล้ามเนื้อมากขึ้นเรื่อยๆ จากการไปยกเวท ตอนนี้คุณจะไม่ดูเป็น Skinny Fat ด้วยซ้ำ คุณอาจจะดูเป็นคนแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ของคุณ คุณอาจจะเป็นคนเรียกหุ่นหมีก็ได้ เป็นคนที่พอมีไขมันแต่มีกล้ามเนื้อ หุ่นคุณก็ดูดีไง คุณก็ไม่ใช่ Skinny Fat อีกต่อไป หรือถ้าคุณเป็นคนที่มีไขมันเปอร์เซ็นต์น้อยหน่อย คุณอาจจะดูเป็นคนหุ่น lean แบบ aesthetic แบบหุ่นนักกีฬาเลยก็ได้ แต่เพียงว่าตอนนี้คุณไม่มีกล้ามเนื้อ แล้วคุณก็กำลังมองหุ่นตัวเองที่ไม่มีกล้ามเนื้อ คือไขมันอ่ะมันสะสมอยู่ทั่วร่างกายถูกไหม พอเราไปสร้างกล้ามมากล้ามมันก็จะสะสมทั่วร่างกายเราเช่นกัน แล้วตัวกล้ามเนื้อมันก็จะดันตัวไขมันทำให้ผิวหนังเราดูเต่งตึงมากขึ้น พอผิวหนังเราเต่งตึงมากขึ้น นั่นแหละคือนิยามที่คุณมองว่าคนไหนคือคนที่หุ่นดี คนไหนคือคนที่มีไขมันสูง เรื่องของไขมันมันมีผลอยู่แล้ว เราก็จำเป็นต้องเอาไขมันออกเพื่อให้ได้หุ่นที่ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณมีกล้ามเนื้อที่มากพอ ไขมันตรงนั้นมันจะเป็นเรื่องสำคัญที่รองลงมามากกว่านั้นเยอะ ให้คุณลองจินตนาการอย่างแขนผมก็ได้ อันนี้ผมไม่ได้เกร็งกล้ามเนื้อ มันก็เป็นเหมือนแขนของคนธรรมดาใช่ไหม ที่อาจจะดูแขนใหญ่หน่อย แต่ถ้าผมลองเฟกซ์ผมลองเบ่งแอคเลยเนี่ย เห็นปะ คือมันก็จะดูผิวเต่งตึงขึ้น มันหมายความว่าถ้าคุณมีสิ่งเนี้ยเนี่ยที่ผมเบ่งขึ้นมาเนี่ยอยู่ในร่างกายของคุณทั่วร่างกายของคุณมันจะเกิดอะไรขึ้น ไอตัวผิวหนังที่มันหย่อนย้อยของคุณมันจะดูตึงมากขึ้นนั่นเอง ยิ่งคุณมีกล้ามเนื้อมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำให้คุณดูหุ่นดีมากเท่านั้น แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีหุ่น Skinny Fat มีเปอร์เซ็นต์ Body Fat เท่านี้ แต่ถ้าคุณไปยืนเทียบกับคนที่มี Body Fat เท่ากับคุณเลย แต่เขามีกล้ามเนื้อที่มากกว่าคุณหลายเท่าเนี่ย ยังไงคุณก็จะรู้สึกว่ามันต่างกันมากๆ เดี๋ยวผมลองแปะภาพตัวผมในสมัยก่อนที่ผมคิดว่า Body Fat น่าจะประมาณสัก 20% มั้ง มาเทียบกับตัวผมในปัจจุบันที่ตอนนี้ก็น่าจะเกือบ 20% เหมือนกัน ตอนนั้นน้ำหนักน้อยกว่าตอนปัจจุบันด้วย แถม Body Fat ก็ดูน้อยกว่า แต่ตอนนั้นหุ่นดูไม่ค่อยดีเลยถูกไหม แต่ปัจจุบันมีกล้ามที่เยอะขึ้น แม้ว่าน้ำหนักจะเยอะกว่า หุ่นก็ดูดีกว่าไม่รู้ตั้งกี่เท่าอะ เพราะฉะนั้นเลิกคิดว่ามันเป็นเรื่องของแค่ไขมัน มันคือเรื่องของการสร้างกล้าม แล้วถ้าคุณเริ่มศึกษาเกี่ยวกับการสร้างกล้าม หรือคุณอาจจะยกเวทมาพักหนึ่งแล้ว คุณอาจจะมีคำถามว่า คุณโทนี่เนี่ย แล้วผมต้อง bulking ก่อนไหม หรือผมต้อง lean ก่อนเนี่ย ผมไปดูช่องฝรั่งมาเขาบอกว่าเนี่ยต้อง bulking อะไร คือคุณไม่ต้องไปสนใจอะไรพวกนั้นเลย คุณมองแค่ว่าคุณต้องไปยกเวท แล้วคุณก็ทำมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ คุณจะเห็นมันเองในอนาคต มันไม่ใช่ตอนนี้อยู่แล้ว เพราะเรื่องของการสร้างกล้ามมันไม่เหมือนการ cardio แบบที่ผมบอก ถูกไหม กว่าคุณจะเห็นผลเรื่องของการกล้ามใหญ่ขึ้นหรืออะไรอ่ะ คุณอาจจะพยายามหาอะไรที่มันแฟนซีแบบ โห ผมต้อง bulking นะ ผมต้องกินให้เยอะขึ้นเพื่อที่จะตัวใหญ่แล้วค่อย lean ลงมา หรือคุณอาจจะแบบ เอ้ย lean ไปเลยไหม แล้วค่อยไป bulking อะไร คือเราอย่าไปคิดเรื่องพวกนั้นเว้ย เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่คุณมีแตกต่างจากผมนะ แล้วคุณได้เปรียบผมมากๆเลยคือ คุณมีสิ่งที่เรียกว่า newbie gains มันเป็น stage แรกของเส้นทางการยกเวทของคุณ ที่ธรรมชาติให้กับเรามา สมองของเราจะสามารถปรับตัวกับภาวะความเครียดที่ได้รับจากการยกเวทได้มากกว่าตอนที่ผมเป็นอยู่ในทุกวันนี้ที่ยกเวทมา 3 ปีกว่า รวมถึงน้ำหนักที่คุณยกได้ คุณสามารถพัฒนาน้ำหนักที่ยกได้ในแต่ละวันได้เยอะมากๆ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ยังไม่เคยยกเวทมาเกินแบบ 6 เดือน ไอ้ช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณพัฒนาได้ไวมากที่สุด และเรื่องของรูปร่างไปได้ไวมากที่สุด คุณจะสามารถได้รับกล้ามเนื้อเข้าไปอยู่ในร่างกายของคุณเนี่ยไวมาก เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปคิดหรอกว่าคุณจะทำอะไรยังไง เพราะว่าในมุมมองของ bulking หรือก็คือการที่เราต้องกินอาหารให้มากขึ้น เพื่อที่เราจะได้มีแรงไปยกเวทถูกไหม คุณก็สามารถทำได้ มันแล้วแต่กรรมพันธุ์แล้วแต่ความต้องการของคุณ ช่วงนั้นตัวคุณอาจจะดูหนาขึ้นหน่อย แต่การที่คุณหุ่นหนาขึ้น มันก็ไม่หมายความว่ามันจะแย่ถูกไหม ถ้าคุณเป็นคนที่หุ่น skinny fat แต่หุ่น skinny fat ของคุณคุณดูตัวเล็กๆแล้วแบบพุงยื่นๆอะไรเงี้ยนะ แต่พอตัวคุณดูหนาขึ้น มันก็จะทำให้คุณดูดีขึ้นก็ได้ อย่างลูก train ผมคนนี้ชื่อโดม ผมดูแลโดมมาได้ 2 เดือนกว่าแล้ว โดมเป็นหุ่นแบบ skinny fat แต่ผมก็ให้โดมทำการกินอาหารที่มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆ ปกติโดมกินวันละประมาณ 1,700 ถึง 1,800 แคลอรี่ ทุกวันนี้ผมพยายามให้โดมกินวันละ 2,500 แคลอรี่ให้ได้ และโดมก็กินแบบนี้มาประมาณเกือบ 2 เดือนแล้ว และนี่คือผลลัพธ์ที่โดมได้ มันอาจจะฟังดูแปลกๆถูกไหมว่า คือเขาหุ่น skinny fat แล้วทำไมเราถึงให้เขามากินอาหารที่เยอะมากขึ้นขนาดนั้น แต่ผลลัพธ์มันก็เป็นตัวบอกว่า ดูด้วยสายตาเรารู้สึกมันดูดีขึ้น มันหมายความว่านี่ก็คือมาถูกทางแล้วมันก็สอดคล้องไปกับเป้าหมายของเรา หรือถ้าเป็นอย่างในเคสของผมเองสมัยก่อนตอนที่ผมเริ่มมายกเวท ผมก็เริ่มมาจากหุ่นแบบนี้ แล้วผมก็ต้องมากิน clean แล้วก็ไป cardio จนผมได้หุ่นแบบนี้มา มันก็ดูดีขึ้นถูกไหม แล้วอะไรมันก็ไม่มีทางตายตัวอยู่แล้วว่าเราจะ bulking หรือ leaning ก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกับโดมทำเหมือนกันคือ ผมไปยกเวท ช่วงนี้ผมรับ train ออนไลน์อยู่เรื่อยๆนะ ถ้าคุณเป็นคนหุ่น Skinny Fat แล้วไม่อยากเสียเวลาไปศึกษาว่าต้องไปอะไรยังไง อยากเดินทางไปในเส้นทางที่ถูกต้องชัวร์ๆก็ติดต่อผมใต้ลิงก์ description นี้ได้เลย ต่อมาคุณอาจจะสงสัยว่าแล้วเราต้องยกเวทบ่อยมากแค่ไหนล่ะ มันต้องยกทุกวันหรือเปล่า ต้องยกแบบวันละแบบ 2-3 ชั่วโมงเลยไหม ผมบอกให้เลยนะว่าความเป็นจริงมันไม่ต้องยกเยอะอะไรเลย คุณไม่ต้องยก 7 วัน 6 วัน คุณอาจจะยกแค่ 3 วันหรือ 2 วัน มันก็ยังดีกว่าคุณไม่ทำอะไร มันไม่ใช่ในแง่แบบว่า เอ้ย ไปก็ดีกว่าไม่ทำนะหรืออะไร แต่ในแง่ของวิจัยเรื่องของวิทยาศาสตร์อะ การยกน้อยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะแย่ไปกว่าการยกมากเลยนะ เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหนึ่งเลยคือคุณเป็นมือใหม่ถูกไหม ต่อให้คุณไม่ใช่มือใหม่อ่ะ มันก็จะมีหลักการคล้ายกัน แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่อ่ะ หนึ่งอย่างที่จะเป็นปัญหาเลยคือคุณจะฟื้นฟูตัวช้า เวลาเราไปยกเวทเนี่ย มันจะเกิดความเครียดกับสมองของเรา แล้วก็ความเครียดต่อกล้ามเนื้อเนาะ แล้วการที่เราจะฟื้นฟูส่วนนั้นอะ รวมถึงฟื้นฟูพลังงาน ฟื้นฟูร่างกายของเรา reset อะไรต่างๆเนี่ย เราจำเป็นต้องนอนพักผ่อนถูกปะ แต่มือใหม่อะ เวลาได้รับความเครียดเข้าไปในกล้ามเนื้อ รับ damage เข้าไปในกล้ามเนื้อจากการยกเวทในท่าที่เราแบบไม่คุ้นชินเนี่ย เราจะมีแนวโน้มที่จะใช้ฟื้นฟูช้ากว่าคนที่เขาเคยทำแบบนี้มานานแล้ว มันหมายความว่าคุณก็ต้องการระยะเวลาที่พักฟื้นนานกว่า รวมถึงเรื่องของการยกคุณก็ไม่จำเป็นต้องยกเยอะเท่าคนที่เขายกมาแบบปกติ หรือคุณอาจจะไม่ต้องยกถี่เท่า คุณอาจจะพักนานกว่า คุณอาจจะไม่ต้องเล่นนาน คุณอาจจะไม่ต้องอะไรแบบที่คุณกำลังฟุ้งซ่านอยู่อะ หรือต่อให้คุณเป็นคนที่ยกมาพักหนึ่งแล้วอะคุณอาจจะเป็นมือใหม่ที่คิดฟุ้งซ่านไปถึงอนาคตว่า เฮ้ย นี่เราต้องกลายเป็น gym bro เราต้องยกเวทตลอดเวลา เราต้องยกตลอดเรื่อยๆไหมแบบ เฮ้ย โทนี่บอกว่าช่วงแรกยกน้อยได้ไม่เป็นไร แต่หมายความว่ายกต่อไปเรื่อยๆก็ต้องยกเยอะขึ้น ไม่จริง ต่อให้คุณยกเยอะขึ้นไปเรื่อยๆอะ ถ้าเป้าหมายคุณมันไม่ได้อยากจะแบบกระตุ้นกล้ามเนื้อให้กล้ามใหญ่เต็มประสิทธิภาพในทุก session นะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องยกเยอะขนาดนั้นหรอก แต่คุณยกนิดเดียวอะ แต่คุณ put effort ไป คุณยกแบบ ด้วยพลังใจ ด้วยร่างกาย ด้วยแรงที่มันเต็มที่มากๆ คุณแทบไม่ต้องใช้เวลาเยอะเลย 3 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ก็เพียงพอในการกระตุ้นกล้ามเนื้อให้ได้สักประมาณ 80% อ่ะ สมมุติว่าคนที่เขายกเยอะกว่าคุณอะ เขาอาจจะกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ 100% แต่ถ้าคุณยกน้อยกว่าเขาอะหลายเท่าเลยนะ คุณอาจจะยกแค่วันละชั่วโมง 3 ครั้งต่ออาทิตย์ คุณสามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ประมาณ 80% แล้วอะ เขาอาจจะกระตุ้นได้ 100% แต่นึกออกไหมว่า effort ที่เขาให้กับเราให้อะมันต่างกันเยอะไง เราอาจจะเสียเวลาน้อยกว่าเขาเยอะ แต่ว่าการกระตุ้นกล้ามเนื้อมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้น แล้วสุดท้าย limit ของคนเราอะ คนเรามีกรรมพันธุ์ถูกปะเราไม่มีทางที่จะกล้ามใหญ่ไปได้เรื่อยๆไปเรื่อยๆจนแบบกล้ามทะลุตัวตายอะไรเงี้ยนะ สุดท้ายเวลามันถึง cap อ่ะมันก็ ถึงอยู่ดี ทุกวันนี้ผมยกเวทไปเนี่ยกล้ามเนื้อผมก็แทบไม่โตแล้ว ปีนึงอ่ะอย่างผมนะที่มีประสบการณ์เกือบ3ปีเนี่ย ปีนึงผมสามารถเพิ่มกล้ามได้อย่างมากก็ไม่เกิน5กิโลในร่างกายคือมันน้อยมากๆอ่ะ แล้วการที่เราจะไปเร่งเพื่อที่จะแบบกระตุ้นให้แบบเต็มที่ตลอดเวลาเพื่อที่จะเอาส่วนต่างเพียงแค่ 1%หรืออะไรเงี้ยผมว่ามันเนิร์ดเกินไปแล้วเรามีเวลาให้เราไปทำอย่างอื่นอีกเยอะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลหรอกว่าคุณจะต้องไปยกเวทแล้วต้องไปสิงในยิมหรืออะไรแบบนั้นอะแล้วอย่างตามงานวิจัยอะกล้ามเนื้อถูกกระตุ้นแค่อาทิตย์ละประมาณ 10-20 เซตมันก็เพียงพอในการสร้างกล้ามเนื้อแล้วอะคุณอาจจะเล่น 3 วันต่อสัปดาห์เล่นเป็นโปรแกรมแบบ full body ก็ได้ โดยจัดให้แบบสมมุติว่าคุณเล่นท่าอกอย่างเงี้ยคุณอาจจะเล่นวันละ 3 เซตใช่ไหมคุณเล่น 3 วันที่เป็น full body อ่ะคุณเล่นอกนั้นอ่ะคุณก็เล่น 9 เซตต่ออาทิตย์แล้วถูกปะแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันมากกว่านั้น คุณก็จะเพิ่มเป็น 4 เซตต่อท่าหรือคุณอาจจะเล่นเป็นอก 2 ท่าไปเลย ท่าละ 3 เซต 2 ท่าก็เป็น 6 เซตใช่ไหม3 วันก็เท่าไหร่อ่ะ18 เซตคือนึกออกปะเราสามารถจัดโปรแกรมเพื่อให้มันสอดคล้องกับความต้องการของเราได้ ส่วนเรื่องของการจัดโปรแกรมอ่ะคุณไม่ต้องไปหาโปรแกรมอะไรที่มันแฟนซีหรอก ให้คุณเล่นพวกท่าพื้นฐานแล้วก็master มันให้ได้ bench press lat pull down row squat deadlift คือ 5 ท่าหลักๆเนี้ยแล้วก็ overhead press อะไรเงี้ยท่าที่คุณ search ไปใน YouTube คุณก็เห็นอยู่บ่อยๆ แล้ว ผมไม่ใช่ช่องสอนออกกำลังกาย ผมก็เลยอาจจะไม่ได้มีคลิปมาแนะนำคุณหรืออะไร แต่ถ้าคุณลองศึกษานิดนึงคุณก็จะรู้แล้วว่าท่าไหนที่เขาเล่นกันแล้วท่าพวกนั้นอ่ะก็ยึดมันแล้วก็เล่นมันไปเรื่อยๆเล่นเป็นปีเล่นเป็น 2 ปี 3 ปีสุดท้ายท่ามันก็วนๆอยู่แค่เนี้ยแหละ มันไม่มีท่าอะไรพิเศษ หรือถ้าเกิดว่าคุณไปดูใน TikTok นะ ผมมองว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ พวกนักกล้ามสายวิทย์ที่มันจะโชว์แบบมุมนู้นมุมนี้เทคนิคนู้นเทคนิคนี้อะไรเล็กๆน้อยๆคือโคตรเนิร์ดอะแบบแม่งคือผมมองว่ามันไร้สาระมากๆ แล้วก็โฟกัสพวกท่า old school ท่าพื้นฐานทำให้มันยกได้หนักขึ้น เพราะว่า effort ที่เราลงไปกับการสร้างกล้ามมันสำคัญกว่าเรื่องของระยะเวลาเว้ย คือที่ผมบอกว่าเราเล่นจำนวนเซตแบบไม่เกิน 20 เซตต่ออาทิตย์มันก็เพียงพอแล้วใช่ปะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เป็น game changer ที่มันจะเปลี่ยนระหว่างคนที่ไปเล่นแบบมินิมอล กับคนที่ไปเล่นมินิมอลแต่กระตุ้นสร้างกล้ามได้มากกว่าเขาก็คือเรื่องของสิ่งที่เราทุ่มเทให้ไป ความรู้สึกที่เราให้กับมัน คือปัจจัยในการกระตุ้นสร้างกล้ามเนื้อมันจะมี 3 อย่าง 1 คือเรื่องของ intensity ความเข้มข้นของตัวน้ำหนักที่เราเล่น แล้วก็ความเข้มข้นของความรู้สึกของเรา 2 คือเรื่องของ frequency ก็คือเรื่องของความถี่ของจำนวนครั้งของเซตของ volume อะไรต่างๆ แล้วก็ 3 คือเรื่องของ volume volume ก็คือเรื่องที่ผมบอกเนาะก็เป็นจำนวนเซตต่ออาทิตย์ แต่ใน 3 อย่างนี้สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำมากที่สุดคือเรื่องของข้อแรก intensity มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อที่จะกระตุ้นกล้ามเนื้อให้ถึงจุดสุดยอด ให้มันถูกกระตุ้น ให้มันโตมากที่สุด ทีนี้พอเรารู้ว่า intensity มันสำคัญกับเรามากแค่ไหน เราก็จำเป็นต้องทำสิ่งที่เรียกว่า progressive overload ทุกครั้งในที่เราไป โดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณเป็นมือใหม่ คุณต้องพยายามกระตุ้นตัวเองให้แบบขยับตัวน้ำหนักที่เราเล่นในแต่ละครั้งให้ไปได้เรื่อยๆในแต่ละอาทิตย์ สมมุติว่าอาทิตย์แรกคุณยกได้ 10 กิโล อาทิตย์ต่อมาคุณก็ควรยกได้ 12 กิโล 13 กิโล 14 กิโล อันนี้แล้วแต่ท่าเนาะ แต่ในแต่ละท่ามันก็จะมีเกณฑ์ในการเพิ่มก็คือจะเพิ่มทีละประมาณ 5%ต่ออาทิตย์อะไรเงี้ย คุณลองไปปรับไปอะไรดู เราก็อาจจะ tracking ไว้ด้วยตัวเองอาจจะจดโน้ตจดอะไรไว้ อันนี้ก็จะช่วยให้คุณสามารถแบบเห็นภาพมากขึ้นว่าเราพัฒนามากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราสามารถยกน้ำหนักได้มากขึ้น มันก็หมายความว่ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงมากขึ้นถูกปะและการที่กล้ามเนื้อเราแข็งแรงมากขึ้น ก็หมายความว่าเรามีแนวโน้มที่จะกล้ามใหญ่ขึ้น อันนี้สามารถแบบคิดแบบง่ายๆแบบนี้เลยก็ได้ แล้วก็ที่ผมบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะหรืออะไรอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่คุณจะมีแนวโน้มที่จะขี้เกียจไปเล่นหรืออะไรนะ มันก็มีเรื่องของการที่เราจำเป็นต้องพักฟื้นกล้ามเนื้อ เพราะว่าการที่เราจะกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่า muscle protein synthesis หรือก็คือการสังเคราะห์โปรตีนไปยังกล้ามเนื้อ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันฟื้นฟูอะไรเงี้ย มันจะเกิดขึ้นในตอนที่เรานอนหรือตอนที่เราพักผ่อน ถ้าเราไปเล่นกล้ามเนื้อนั้นซ้ำๆไปเรื่อยๆ สมมุติว่าผมชอบมากเลยเนี่ย bicep curl ผมยกทุกวันเลยเนี่ย กล้ามเนื้อผมเกิด damage ขึ้นตลอดเวลา แล้วผมวันต่อมาผมก็ไม่ปล่อยให้มันพักเลย ผมก็จัดมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย กล้ามเนื้อมันก็ไม่ได้ฟื้นฟูสักที แล้วในแต่ละครั้งที่ผมเล่นนะผมก็มีแนวโน้มที่จะยกได้น้อยลงมากขึ้น แถมมีโอกาสที่จะบาดเจ็บในแง่ที่แบบเหมือนกล้ามเนื้อมันช้ำแล้วเราไม่ให้มันพักฟื้นแล้วก็ฝืนมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณจำเป็นต้องพักมัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในแง่ที่ผมมองว่าเล่นแบบมินิมอลอ่ะมันดีกว่า มันอาจจะไม่ได้กระตุ้นเต็มประสิทธิภาพมากกว่า แต่ถ้าคุณเล่นแบบเต็มประสิทธิภาพตลอดเวลา คุณไม่ให้มันพักฟื้นเลย มันก็ไม่เป็นไปตามกระบวนการของร่างกายอยู่ดี ร่างกายเรามันมีระบบ balance เราจำเป็นต้องให้เวลามันพักผ่อนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น หลายหลายผมฝากถึงลูก train ของผมหลายๆคนที่ถามว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เล่น weight วันนี้มันจะเป็นอะไรไหมครับเนี่ย พี่ไม่ต้องห่วงครับ ผมบอกเลยว่าการที่เราพักเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อดีด้วยซ้ำในหลาย ๆ แง่เนาะต่อมาผมจะบอกถึง mindset ของคนที่พ้นปัญหา skinny fat คือ 1 คุณต้องไม่หมกมุ่นกับตาชั่ง คุณต้องเลิกแคร์ตาชั่ง เลิกคิดว่าน้ำหนักคุณจะลดเมื่อไหร่ เพราะอย่างที่ผมบอกเนาะอย่างเคสของโดมที่ผมยกไปอะผมให้มันกินเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่หุ่นมันดูดีขึ้นกว่าเดิม แต่ตัวของผมเองตอนนั้นน้ำหนักผมก็ลดผมก็ดูดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้มันแล้วแต่คน รวมถึงว่าน้ำหนักที่คุณลดลงไปในร่างกายเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าไอ้น้ำหนักที่หายไปมันคือน้ำหนักของไขมัน คุณอย่าลืมนะว่าคุณเป็น skinny fat คุณต้องลดไขมันออกไป แต่คุณจะไม่ต้องลดกล้ามเนื้อของเราถูกไหมแต่น้ำหนักที่มันหายไปมันอาจจะหมายความว่าเป็นน้ำหนักกล้ามเนื้อก็ได้ ถ้าคุณไม่ยกเวทแล้วคุณไปทำการ cardio หรือไปกินติดลบแคลอรี่เยอะๆเนี่ยแนวโน้มที่กล้ามเนื้อคุณจะหายไปมันมีสูง หมายความว่าต่อให้คุณลดไปเนี่ยจากที่คุณจะดู skinny fat น้อยลงจากการที่สูญเสียไขมัน คุณกลับไปสูญเสียกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเอ้ายิ่งแย่เข้าไปใหญ่ถูกไหมเพราะผมบอกแต่แรกแล้วว่าคุณมีกล้ามเนื้อน้อย อันเนี้ยเราไม่ต้องไปซีเรียสกับน้ำหนัก ให้เราส่องตัวเองในกระจกเนาะแล้วเราก็วัดสัดส่วนตัวเองเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถรับรู้ ที่แท้จริงได้ เพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งต่อให้เราทำถูกทุกอย่างแล้วนะ เช่นแบบว่าเราชั่งน้ำหนักตลอด เรากินโปรตีนถึง เราไปเวทตลอดเวลา แต่กล้ามเนื้อเราก็อาจจะสูญเสียอยู่ดี เพราะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ การที่เราจะสามารถ trigger ร่างกายให้เป็นไปตามที่เราต้องการ การที่เรามีตัววัดผลตัวติดตามผลหลาย ๆ แบบเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราติดตามได้แม่นมากขึ้นนั่นเอง ต่อมาให้เลิกมองว่าการยกเวทมันเป็นกิจกรรมของคนนักกล้ามแบบตัวใหญ่ ๆ หรืออะไร เพราะว่าผมมองว่าภาพจำของหลาย ๆ คนน่ะพูดถึงการยกเวทอาจจะมองถึงนักกล้ามที่ตัวใหญ่ แต่ว่าอันนี้มันก็สมัยไหนแล้วนี่มันปี 2568 แล้วอะ คือคุณก็น่าจะรับรู้ได้แล้ว ว่าการยกเวทมันก็เข้าถึงคนทั่วไปมากขึ้น แล้วการที่เราจะยกให้ตัวใหญ่แบบเว่อร์ๆอะไรแบบนั้นอะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในชีวิตจริง นอกจากคุณจะมีกรรมพันธุ์ประมาณ 0.001 ของคนทั้งโลกใบนี้ เพราะว่าหลาย ๆ คนที่คุณอาจจะเคยเห็นที่เขาดูตัวใหญ่ๆอะเขาอาจจะใช้พวกสารสเตียรอยด์ในการปักใช้ยาเสริมใช้ยาช่วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณไม่สามารถ achieve ได้ถ้าคุณไม่ไปใช้ยาตามเขา เพราะฉะนั้นคุณเล่นไปเถอะการยกเวท แล้วคุณก็มองมันเป็นหนึ่งใน routine การออกกำลังกายของคุณ มันไม่ต่างอะไรกับการคุณไป cardio เลย และส่วนตัวผมผมอวยมาก ผมอวยกว่าการไป cardio หรืออะไรอีก ถ้าทั้งชีวิตผมเลือกการออกกำลังกายได้แค่รูปแบบเดียว ผมก็จะเลือกการยกเวท เพราะมันก็เผาผลาญได้เหมือนกัน มันสร้างกล้ามเนื้อได้ ไม่เหมือนกิจกรรมอื่นๆ คุณไปวิ่งเป็นแบบวันละ 3-4 ชั่วโมง คุณก็ไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เหมือนการยกเวท ต่อมาคือเราต้องให้เวลากับมัน คุณคิดดูนะกว่าคุณจะกลายเป็นหุ่น skinny fat แบบเนี้ย คุณใช้เวลาทั้งกี่ปีในชีวิตของคุณ แล้วคุณคิดว่ามันจะหายไปเร็วขนาดนั้นไหม มันไม่อยู่แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นให้คุณ lock in คุณรู้ว่าคุณต้องยกเวท คุณไปยกเวทเนี่ย เอาช่วง newbie gains เนี่ย6เดือน 7 เดือน 8 เดือนแรกเนี่ย ไปแบบให้มันสม่ำเสมอ ผมบอกว่าคุณไม่ต้องยกเยอะใช่ไหม แต่อย่างน้อยอ่ะ3วันต่อสัปดาห์ 3 ชั่วโมงต่ออาทิตย์เนี่ย คุณทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนครบ 6 เดือนอ่ะ ยังไงมันเปลี่ยนไปอยู่แล้ว แล้วคุณเป็นคนที่รับรู้ตรงนั้นได้มากที่สุด ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปอะไรยังไงเนี่ย ผมมีคลิปสมัยก่อนตอนผมทำเรื่องของ Fitness Journey เนี่ย ก็ลองไปดูตรงนี้ได้เลย คือผมจะแนบไว้อยู่ว่าหุ่นผมเปลี่ยนแปลงไปยังไงหลังจากที่ผมไปยกเวทมา ก็นั่นแหละ คุณแค่ต้องอดทนแล้วคุณทำไปเรื่อยๆเว้ย เพราะตอนนั้นกว่าผมจะรู้สึกตัวว่าหุ่นผมเปลี่ยนอ่ะ มันคือตอนเดือนประมาณเดือนที่ 4 เดือนที่ 5 แล้วอ่ะ ซึ่ง ขนาดผมรู้สึกตัว คนรอบตัวผมไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าผมเปลี่ยนแปลงไปอะ แล้วเวลาผมถามใครว่าหุ่นเปลี่ยนแปลงไปไหมเนี่ย ผมมีกล้ามขึ้นไหมเนี่ย เขาไม่รู้อะไรกับผมเลย อันเนี้ยคุณต้องใจเย็นๆ แล้วสิ่งที่คุณจะได้มันคือการที่คุณแบบชินกับสิ่งที่เรียกว่าการได้รับรางวัลแบบ delay นึกออกปะทุกวันเนี้ยเราอยากได้อะไร เราได้สิ่งนั้น ผมอยากเข้า YouTube ไปหาความรู้ ผมอยากเข้า Netflix ไปดูซีรีส์เพื่อที่จะสร้างความสุขให้ผม ผมทำได้ ผมอยากกินอาหารอร่อย ผมเข้า Grab ไปสั่งอาหาร คือทุกอย่างมันง่ายไปหมด รวมถึงการที่ เอ้ย งั้นถ้าเกิดกูอยากจะหุ่นดี กูก็ต้องได้ไวๆดิ ถูกปะคือนึกออกไหม คุณถูกพวกสิ่งแปลกปลอมพวกเนี้ยมันมาทำลายหัวสมองคุณหมดแล้วเว้ย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่คุณไม่สามารถไปเร่งรัดอะไรมันได้ คุณต้องให้เวลากับมัน คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าคุณเป็นคนดูใหม่ไม่เคยดูคลิปช่องผม ผมก็มีอันนี้นะที่พูดเกี่ยวกับเรื่อง Skinny Fat ที่จะพูดอะไรที่มัน practical มากกว่า ดูแล้วเอาไปใช้ได้เลย ก็ลองดูคลิปที่อยู่ตรงนี้ได้เลย ก็ประมาณนี้แหละขอบคุณครับ